กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวคอหวยทุกท่าน แนวทางหวยออมสินประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม หาสาระข่าวสารเกี่ยวกับผลหวย แนวทางหวยมาแชร์นะครับ แนวทางหวยออมสินประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายนวิ่งรูด8ถึง7เน้น 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 4 5 4 6 4 7 4 8 5 6 5 7 5 8 6 7 6 8 7 8 ขอบพระคุณมากครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยกันทั่วหน้านะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหาสาระข่าวสาร เกี่ยวกับผลหวยแนวทางหวยมาแชร์ให้พี่น้องฟังนะครับ